สบายดีพี่น้องเมื่อทุกคู่ทุกคนเด้อ FC ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนเด้อ ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ แม่มอนออกอีกเนาะภาคที่สองเด้อหนังเรื่องนี่ ยังบ่จบเด้อพี่น้อง ต่อจากมื้อเช้าเด้อ หนังเรื่องต่อจากมื้อเช้า ยังบ่จบต่ออีกพี่น้อง สิมาหยาดน้ำให้พวกสัมภเวสี อีกก่อนเด้อมันยังบ่คักมื้อเช้านี่ เอาเด้อน้ำจอกนี่ ขอผากให้อีน้อยตาโป สาธุเจ้าแม่ธรณีเจ้าดินเจ้าดอนเจ้าถิ่นเจ้าทานผู้แจ้งตาทิพย์ผู้มีฤทธิ์มีเดช ผู้ขาขอหยาดน้ำไม้ทานให้อีน้อยตาโปเด้อเยอรมัน น้ำจอกนี่ ให้ฮอดให้ถึง น้ำจอกนี่ผู้ขาขอมอบให้บักสารแน่เด้อ ตัวนี้เนี่ยให้ฮอดให้ถึงเด้อบักสารแน่มาอัดเสียงผู้ขา ไปออก น้ำจอกนี่ ให้อีผ้าตายืดเด้อ มาฮับเอาซะเด้ออีหลาเด้อกูซ้ำส่วนบุญกุศลไปให้มึงก่อนมึงตายมึงใกล้สิตายแล้ว ตัวนี้อีม้าขางวัดเด้ออันนี้ มาหับเอาซะเด้ออีม้าขางวัด จอกนี่นะ ให้หอดให้ถึงเด้อทำส่วนบุญให้สูสุมาขอส่วนบุญของกูกูปันส่วนบุญให้เด้อ หมดทุกคน จอกนี่อีนาลีปากดำ สาธุให้หอดให้ถึงมึงเด้ออีนาลีปากดำกูอยากหน้าไม้ทานให้มึงเด้อให้มึงได้กิน อย่าสุอึดสุหิวเด้อ ตัวนี้ก็ อีพีผ้าห่มเด้ออันนี้เอามึงมาหับเอาอีพีผ้าห่มผ้าห่มต้นนั้นแหละสิได้ตู้มึงห่อมึงเขาลง ให้หอดให้ถึงสาธุผากไว้น้ำนางธรณี ตัวนี้ฝากถึงอีข้างโคกหนาลายเด้อ สู้สาบสู้แสงกูให้กูตาย ให้มึงโดนไปลอยเท่าพันเท่าอีลูกทรพี เออกูจะขอนี่แหละได้ยินจากปากมึงเห็นจอกน้ำกูหยาดมึงนะบ่นี่อีมน ฮะ สู้เห็ดให้กูแบบใดกูเห็ดให้สู้แบบนั่นแหละนี่ ฝากถึงอีมนเด้ออีข้างโคกหาลายเด้อ ตัวนี้ สู้สาบสู้แสงกู สู้ให้คนมาปล่อยมาด่ากู เออบ่หยุดบ่สิ้นมันขึ้นกับมึงหมดสู้จ้างคนมาด่ากู ตัวนี้ก็ให้อีลิ้นยาวอีอ้นตัวนี้ก็ได้ สาธุให้มึงมีอันเป็นไปเด้อ กูเกิดมึงนั่นกูตายคืน บัดมึงเกิดลูกผู้นี้ก็ให้มึงตายคือกันกับกูตายคือมึงเห็นให้กูตายตอนกูเกิดมึงนั่นแหละมึงทรมานกู เออเอาให้หอดให้ถึงมาหับเอาเด้อ แต่จอกนี่ก็ให้บักเพชรปากบาน ให้มึงตายจิบหายวายวอด ถ้ามึงมีอันเป็นไป ที่มึงสาบานไป ให้เห็นภายใน 3 วัน 7 วันเด้อ บักปากบาน บักเพชรปากบาน บักเพชรสีขอดเขต อันนี้ส่งให้บักเพชรสีขอดเขต ให้มันตาย อีคางคกหน้าลายตาย บักปากบานตายแหละ ยังแต่อีมานาน่ะ กูจะเอามาเลี้ยง หลานกูน่ะ กูฮักกูแพง กูจะเอามาเลี้ยง ให้สูตายซะก่อน แล้วกูจะเอามันมาเลี้ยง อีมานาน่ะ ถึงมันสิหูหนวกปากกึกกะยา กูจะเอามาเลี้ยงเอา คะแนนสูตาย อีคางคกหน้าลาย อีมน บักเพชรปากบาน อีอ้นลิ้นยาว อีบ่พอผู้ชาย อีจ้างผู้ชายมานอนนำ ซื้อเอาผู้ชายมานอนนำ สูเฮ็ดให้กูแบบใด ให้เขาไปใส่สูร้อยเท่าพันเท่า เกินกูเจ็บ เกินกูปวด กูเครียดคักอีหลีแหละบาดนี่ กูฮ้าย กูเครียดอีหลี สูเฮ็ดให้กูเจ็บช้ำน้ำใจ กูเลี้ยงสูบุญคุณหยังก็บ่มี สูเฮ็ด สูจะกินเงินฮ้อน สูกินเงินป้อยเงินด่ากูมื้อนี่ จ้างคนมาป้อยมาด่ากู อีน้อย มึงฮู้แล้วบ่ ที่มึงเฮ็ดลงไป มึงว่ามึงเฮ็ดถืกบ่ อีน้อยตาโป หึ มึงว่ามึงถืกบ่ มึงเป็นขี้ข้าอีมนอีอ้น กูสิบอกมึงหั่นเด้อ มึงเลียขาเลียแข้งมัน ที่มึงเฮ็ดไปนี่นะ มึงเอิ้นกูน่ะเอิ้นอีมอน อีมอย แต่มึงเอิ้นอีมนน่ะสาวมนสาวอ้น ฮู้เถิงใดอายไปเถิงนั่น คนทั่วโลกเพิ่นเบิ่งเพิ่นฟังนั่น มันน่าเกลียดเลยแหละ ฮักลูกเขา เขาไปด่าแม่เขา โอ้ย มันน่ะบ่คือหั้นนะ คำตัวนี้นะ ไปเว้าอยู่ไสมันก็บ่คือ เขาหัวเราะเยาะมึง อีน้อยตาโป อีมือที่สาม เขาบ่ได้หวังดีกับมึงดอก กูสิบอกหั้น มึงเลียขาเลียแข้งมันเนาะ มึงบ่มีทางไปเด้อเด้ โควิดสิกินมึงน่ะ มึงเฮ็ดหยังบ่ได้ มึงมาเกาะสันหลังกู กินนิดหน้าบนสันหลังกู พวกหมูหมาสูนั่น พวกสัมภเวสี อุลังอุตัง กลุ่มสูนั่น กูยังอีหนึ่ง กูลืมแล้ว ยังอีหนึ่ง กูลืมอีก หยาดอีกก่อน อันนี้หยาดให้อีเจียดังวีกเด้อ อีตุ๊กตาเจียดังวีกเด้อ ให้มันมีอันเป็นไป มันเกิดลูกเกิดเต้า ให้มันมีอันเป็นไปเด้อ ลูกคาท้องคาไส้มันอยู่ ให้มันตายเพราะลูกเพราะเต้าอีนี่ก็ได้ สาธุ เฮ็ดให้เบิด กูสิหยาดให้หมดกลุ่มสูน่ะ ให้สูไปลงนรกขุมเดียวกัน กูเครียด อีมน มึงอิจฉากูบ่ ฮะ มึงอิจฉาสาลีมาส่งเงินให้กูกินเลี้ยงกูบ่ มึงเฮ็ดให้กูนี่บ่สะใจจักเทื่อบ่ติ สิทำลายส่ำใด จะจีก ให้คนน่ะมาจีก มาเป่าหูสาลี ให้สาลีบ่อยากฝากเงินให้กู กูฮู้จักหมด สูเฮ็ดทุกวิธีทางเฮ็ดใส่กูนี่ อย่าไปฝัน กูกับสาลีน่ะหนักแน่นกัน จักปีได้ยึดมัดกันมานี่ สูบ่ไปเป่าก็ได้ เป่าหูสาลีน่ะ ว่ายายหมอนเว้าจังซั่น เว้าจังซี่ เอาเงินให้บ่พอจังซั่นจังซี่ อย่า ลาวบ่ได้เอาเข้าสู่หูสมองลาวดอก คำเว้าของสูน่ะไปสอนหั่น อยากให้สาลี่บ่เบิ่งกูหันบ่ให้เราถิ่มเราปะกูหัน โอ้ยคิดผิดคิดใหม่อีมนอีอ้นทุกคิดผิดคิดใหม่ สาลีกับกูสัญญากันสาบานกันเป็นน้องกันเป็นพี่เป็นน้องกัน เอื้อยซ้อนนั่นหูจักบอ เอื้อยกู บ่เคยปะเคยถิ่มเทพบุตรเอื้อยซ้อนน่ะ สาลีน้องกูคือเทวดาผู้สวยงามมาซอยกู สู้จีกบ่ได้ดอก แต่กูเป็นคนศีลธรรมคนยึดมั่นบ่คือพวกสู ด่ากันแล้วมาเลียตูดกัน เออ อีน้อยก็ได้ เรื่องความลับอีน้อยนะอีมนหูหมดทุกสิ่งทุกอย่างอีน้อยความลับของมึงนะมึงก็ซ้อนสู่อีมนพังหมด แย่ๆของมึงน่ะ มึงเป็นกะลีอยู่ในไสมึงอยู่อบนวดอยู่ในไสมึงเซิงผู้ใดอยู่ในไสนะมึงสอนสู่อีมนพังหมดระบายสู่อีมนพังหมดอีน้อยตาโป อีมนก็คือกันประเภทเตะปากมันย่ำได้มันก็โทรหามึงบอลมันระบายมันไม่บอลระบายมันระบายกับมึงอีมนนั่น เออมีหยังมันก็สอนสู่มึงพัง สู้นั่นมันพ่อๆกันอีน้อยตาโปกับอีข้างโคกหนาลายนะอีมนนั่นกูจะบอกให้นี่ สู้พ่อๆกันสองกระท่อจังพ่อหาพี่น้องเอ้ยพังเอาเด้อพี่น้องก็สิได้ยินเนาะ อีมนมันเคยด่าอีน้อยเนาะ พี่น้องก็ได้ยินแม่นบ่เคยด่ากันแม่นบ่สมปิ อีจังสั่นอีจังซี่อีเสพยาจนลีนสอดลีนหยัง สมปิ อีมนด่าอีน้อยนะ ก็ได้ยินพี่น้องก็ได้ยินบัดนี้มาเลียตูดกันมาเลียขาเลียแข้งอีมนมันบ่มีทางไป มันมีหมู่มีครูแล้วอีน้อยนั่นเขาถิ่มเขาปะมาแล้วไผกระท้อนหนี้จากมันหมดแล้วอีน้อยนะพี่น้องเอ้ยมันมาเลียขาเลียแข้งอีอ้นอีมนเดี๋ยวนี้พันลูกยายมอนบาทนี่เออมันเป็นได้ไดพี่น้องน่าอายบ่ อีมนกับอีอ้นผมเป็นลูกผู้ใดได้บาทนี่พะลูกยายหมอน ออกจากก้นยายหมอน ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนเว้าผิดหรือเว้าถูก เว้าบ่จบหมู่เช้ามาต่อภาคสอง จะคิดประสูสิจีกสาลีกับกูออกนะเขารักมันกูโทรหากันคู่มือเอ้ยน้องกูปรึกษากันคู่มือให้กำลังใจกันคู่มือเจ็บเป็นอุ่นเอ็นอุ่นเบิงกูมาตลอดส่วนสู้กูมาตลอด กูบ่อยากเว้าเรื่องเงินสู้พังดอก สู้สิคนหนาวลุก คันเว้าเรื่องเงินสาลีนะ สู้หนาว คันกูเว้านะสู้หนาวสู้หูบ่สู้สิหนาวคันสู้หูจักว่าแบบใดนะ กูบ่เว้ามีแต่กูนี่ล่ะฮู้ เรื่องของน้องกูไปใดฮะ มึงก็เบิ่งแหน่เราไปเที่ยวไปหยังสู้ได้ไปคือลาวบ่นี่ขี่เครื่องบินไปถ่ายนะคือลาวบ่ประเทศนั้นประเทศนี้นะถ่ายเครื่องบินขึ้นเครื่องบินนั่นโซ่หั่นเห็นบ่เราไปน่ะน้องกูไปสู้เห็นบ่ คนคือสู้น่ะบ่มีบุญวาสนาอยู่แต่ในหันจำเจสู้นั่นออกไปใส่กระบ่ได้คนขี่บาปพวกสู้นั่น มึงเบิ่งน้องกูแหน่ไปบ่งหันไปบ่งนี่สลีเราไปมีความสุขกับผัวเรา เดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งเดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งไผได้ไปคือลาวเดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งน่ะสู้ได้ไปบ่มีบ่คลิปสู้ถ่ายมาโซ่ให้กูเบิ่งได้ปะ สู้ขี่เครื่องบินไปถ่ายต่างประเทศฮะ โซ่มาเด้อ คันสู้มีปัญญาน่ะ บักสาระแน่โซ่มาโลด มึงว่ามึงอยู่มุกดาหารน่ะ เออ กูฮู้เบิดมึงอยู่ที่ไสน่ะ มึงจะมาคิดตัวกูสาธุพญาโลคากูหยาดน้ำไปนี่ให้เขาโตสู้หมดเด้อเขาไปโคตรพ่อโคตรแม่สู้ ไปโคตรไปเสือสู้ให้เขาลูกเขาล้านสู้พญาโลคากูจะถิ่มไปให้สู้โยนไปให้สู้ให้สู้หับเอาไป เขาปากเขาข้อสู้ สู้เบาหยังออกไปให้เป็นตุ่มเป็นตอในปากในคอสู้ กูหยาดลงต้นตานี่เลยนี่แม่ตานี่เลยนี่ต้นกล้วยตานี่เลยนี่กูหยาดลงนี่ ให้ศักดิ์สิทธิ์ สาธุให้สู้มีอันเป็นไป สอดลูกสอดหลานสู่สอดโคตรสอดเสือสู่ผู้เด้อ เออ มดตะกุลซุ่มเสือสู้นะที่ว่ากูหยาดไปซื้อแต่ละคนแต่ละคนนี่ ให้สู้มีอันเป็นไปสู้อิสาลิษยากู อีมอนอีอ้นกับอิสาลิษยากูสู้นั่นตัวม่านมาเกิดน้ำกูเลย มันมาเป็นลูกกูลูกม่าน สู้นั่น กูบ่เคยหูเคยเห็น มาสาบมาแสงกูโอ้ยให้โรคโควิดกินตูดกูวะติกินดากกูวะติป๊าดเตอ มึงว่ากูบ่ฮู้บ่มึงเฮ็ดหยังให้กูอีมนอีอ้นหึ มึงไปออกอยู่บ้าน ซ่องอีหมาวัดหั่น กูฮู้ สู้เฮ็ดหยังนั่น อย่าว่ากูบ่ฮู้จักมึงบ่ได้เม่นเขาซ่องกู แต่มึงไปเม่นอยู่ซ่องอื่น อีลิ้นยาว อีบ่พ่อผู้ชาย อีตันหาอีโรคตัณหากูสิเบิ่งมึงเกิดลูกไหนมึงตายคืนคือกันกับกูนี่แหละ เออกูเกิดมึงน่ะกูตายคืนนะมึงทรมานกูนะกูเกิดมึงหะนะ กูสิบอกไว้นะ มึงก็ให้ตายคืนคือกูนี่แหละ หรือตายไปเลยก็ดีกูจะเอาอีลุงมาเลี้ยง กูบ่ถิ่มดอกหลานนะ กูจะเอามาอีลุงนะเออคันมึงตายนะ เออ เห็นละบ่เห็นฤทธิ์แม่มึงเห็นละบ่บาดนี่ฮะอีมอนอีอ้นมึงเห็นละบ่ นี่แหละฤทธิ์ของแม่มึงปากแม่มึงเนี่ยปากเคล็ดปากจำเด้อปากแม่มึงนี่เด้อกูสิบอกให้บ่มีไผสิเคล็ดเท่าปากแม่คันแม่ได้สาบได้แซงลูกนี่สู้มีอันเป็นไปแท้ๆ เออ กูเครียดคักแล้วบาดนี่นะสู้บ่หยุดบ่ยั้งจักเถื่อสู้ให้น้อยมาด่ากูสู้ให้กุมกุมกุมสู้มาด่ากู เออ มันขึ้นกับมึงหมดมันบ่ได้ขึ้นกับคนอื่นคนอื่นกูยังบ่อยากหายปานใดกูยังหายมาซอกไว้น้องสู้นี่ เดี๋ยวนี้นะกูเครียดในใจกูนี่เขากระดูกดำเลยแหละ ศัตรูเบอร์หนึ่ง อีม่อนอีอ้นมึงกับกูนี่กูสิบอกให้เอาตายคนละข้างเลยไปแม่กับลูกนี่ กูเครียดคักแล้ว กูสิบอกให้ คนอื่นน่ะสำรองมึง มึงเป็นผู้แต่งเขามึงบงการเขา ฮะ มึงบอกเขามาด่ากูนี่เขาบอกให้กูนี่ กูเลี้ยงมึง จนหีหลงคอย มึงหนีจากกูน่ะ10 กว่าปีน่ะฮะ เงินจะกี่ล้านกี่ล้านร้อยล้านพันล้านมันก็ใส่บดดอกนี่มันคุณกูหาน เอออีศาสตร์หมาอีศาสตร์สัว อีสันดานหมา อีลืบศาสตร์ผมาดคุณ เลี้ยงไงแล้วคุณเถ่าบ่มี กูสิปล่อยกูสิแซงมึงเลยแหละมือนี่นะกูหยาดหน้าไม้ท่านให้มึงเลยแหละมือนี่นะมึงพังต่อไปโดดชีวิตของสูสิเป็นแบบใด ให้มีอันเป็นไปสาธุเทบุตรเทวดา ให้เป็นตาผ้ามีตา จะว่าสั่นว่าสิเด้อพี่น้องเอ้ยแม่มอนเรืออกถูกใจอีหลีได้อยากปลดปล่อยออกจากอกเลยแหละเดียวนี่นะ เมื่อยเจ็บเป็นในตัวเองนี่คิดน้ำพยาตัวเองก็พอแห้งเลยมีเรื่องตัวนี้ขึ้นมาใส่นี่แม่มอนอดบ่ได้เด้อขอโทษขออภัยเด้อสาบแสงลูกจังซั่นสิเอาแต่พี่น้องสิว่าสาบเบิด คนที่สาบแสงเฮาก็สาบคืน เขาบ่แม่นลูกเฮาเด้เขาตัดพี่น้องอาจจะหูเนาะแม่มอนบ่เคยตัดลูกเลยได้มีบ่คลิปแม่มอนตัดลูกบ่มี มีแต่ลูกตัดแม่แล้วแม่มอนออกมาสีแจง ออกมาเว้าแต่ละคลิปหั่นมีแต่เขาตัดมีแต่เขาด่า เมื่อนี้จะเอาบ้านยายมอนแดกจะแดกขาด ถ้าจะจัดการยายมอนบ่ได้ยาก10,000เท่านั้นโทรไปลาว พี่น้องได้ยินแม่นบ่ จัดไปแล้วเด้อพี่น้อยพี่พาเอามันเลยเอามันตายเลยยายหมอนพี่น้องได้ยินแม่นบ่ มีเมิดคลิปเสียงนะแม่หมอนนี่มีเมิดแม่หมอนไปรายงานเจ้าหน้าที่ไปรายงานการจัดตั้งเมิดมามือใดกับมือนั่น บ่ได้วาง บ่ได้ลืม สิบอกให้นี่ มาบ่ขอให้โทรมาเท่านั้นแหละเดี๋ยวสิจัดการ อยู่บ่ได้ดอกประเทศไทยเดี๋ยวสิอยู่ตลอดชีวิตอยู่บ่ได้ดอก เขาสิกวาดล้างเขามาลาวหมดแหละคนลาวนะ จะคิด มึงบ่มีไผมีบักเพชรคนเดียวบักเพชรสวยยังมึงบ่ได้กูสิบอกให้ บ่อยู่ให้หักมึงแค่แต่พี่น้องมันอายมันยังบ่เอามันบักเพชรนั่นกูสิบอกมันก็โตคนเดียวล่นจอนพอมันก็ยังบ่เอามันบักเพชรนั่นมึงหูบ่มึงเป็นขี้ข่อยขี้ขามันอีมนมึงหูบ่มันตีมึงขนาเนาหนานู่นมันเตะมึงขู่มือ มันตีมึงขู่มือมึงกับมันพิษกันขู่มือมาออก พิษกันแล้วมันก็มายั่วมึงมาถ่ายคลิปหาเงินให้มันบักเพชรนั่นมึงหูว่ามันสลาดสำใด มึงว่ามึงสลาดบ่มึงโง่ ฮู้จักบ่กูสิบอกมึงก็คักซะให้มึงเข้าใจดีๆซะ เออที่กูเว้าไปนี่นะ กูบอกให้มึงมาเพชรเรือนอยู่ซ่านอยู่บ้านเฮามึงก็ว่ากูอยากได้หยังของมึงมึงคิดได้ในใดนะมึงใส่ร้ายกูทุกสิ่งทุกอย่าง เออ มึงเอากูไปอยู่นะมึงกว่าหมดเงิน200,000มึงซื้อหยังให้กูหมดเงิน200,000ฮะ มึงไปขายหนาหมดเอาหนาเอาเบามึงเอาความดีเข้าตัวเอาความชั่วเข้าหมู่มึงหาเรื่องใส่แม่ทุกสิ่งทุกอย่าง กูพ่อพระไทยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอีมนอีโอนกูพ่อบดแล้วสองไอ้น้องสู้น่ะกูสิบอกค่ะนี่ จบกัน กูสิบอกค่ะนี่เด้อ มันเป็นนำมึงหมด คนที่มาด่ากูมันขึ้นกับมึงหมด สองกับน้องสูหมด เขาซั่นเขาบ่มาด่ากู เรื่องหยังเขาสิมาด่ากู กูบ่ได้ด่าเขา คันมึงบ่ให้เขาด่า เออ เขาก็มาด่า เออ สิได้ เขาเลียขาเลียแข้งมึง เขาบ่มีปัญญาพวกนี้น่ะ เขามาขอส่วนบุญนำมึง ส่วนบุญนำกูเด้ เฮ็ดนาบนหลังกูนี่ กูก็ส่งส่วนบุญไปให้เด้อ ผู้ละหยาดน้ำไม้ทางให้หมดเด้อ หมดทุกคนเด้อ สูได้ยินแล้วก็สูฮับเอาไป กูผากไปเลยเด้อ เออ กูเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำสูแล้ว มื้อหน้า คลิปมื้อหน้าสูออกมาเว้าใส่กู กูสิเฮ็ดพาข้าวกับต้น ให้เห็นเลย ผู้ละต้น ผู้ละต้น พาข้าวผู้ละพา ผู้ละพา กูสิเฮ็ดให้มีเจ็ดคนเจ็ดพา มีแปดคนแปดพา ใส่ซื่อเบิด กูสิเฮ็ดให้สูเบิด เออ ให้ฟังไว้นะ จำไว้นะ มื้อนี้ยายหมอนขึ้นนะ แม่หมอนขึ้นนะ มื้อนี้นะ เออ มันเมื่อย เมื่อยนำโรคตัวเองเป็นนี่ก็พอแฮงแล้ว มาว่าตอแหล มาว่าโกหก ไผอยากเชื่อก็เชื่อ ไผบ่เชื่อแล้วก็อย่า ตัวนี้นะ เออ บ่แม่นสิมานอนหลิ้น มันมาเซาเฮือนไผอยู่ อยู่นี่คืออยู่เฮือนหมอ สิบอกให้นี่ เอ้า คลิปนี้ก็อธิบายให้ฟังคือในนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าแม่หมอนจังซั่นจังซี่เด้อ แม่หมอนเหลือทุกข์ ทุกข์ใจหลายแล้ว สิเฮ็ดได้ อดกลั้นบ่ได้ มันมีมาจังซี่ก็เลยเว้าออกซะ ตั้งใจให้มันอัดคลิปเลยแหละ บักสะระแหน่น่ะก็ได้ แม่หมอนให้มันเว้ายาวเลยค่ะ ให้มันอัดจนจบ ฟังเบิ่งมันสิเอาเสียงออก แล้วมันเอาเสียงออกอีหลี แม่หมอนต่อคลิปสองอีกนี่ ยังบ่คักเลย สูฟังเอา อีมือที่สาม อีมือที่สาม อีสันดานหมา อีสาดหมา บักสาดหมา บักสะระแหน่ บักสันดานหมา เออ มึงไปเลียตูดเขาเด้อ สูน่ะเลียตูดอีมนอีอ้น สูน่ะไปเลียมโลด เพราะว่าสูแกะเกาะกระแสแม่มันเด้ เออ เอา คลิปนี้แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่หมอนเว้าไป อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เหลือบากอแฮง จำเป็นเลยระบายออก ยกภูเขาออกจากอกพี่น้อง บาย